สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นภาคต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ของตัวของ Parker นะครับ เป็นแบรนด์เนี่ย Parker ตัวนี้ 1888 นะครับ เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากของต้นของโลกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี certificate รับรองเห็นไหมครับ นี่ลองดูนะครับ แล้วตัวนี้ที่ให้ดูตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับ เมื่อกี้คลิปหนึ่งที่ผ่านมาแล้วเป็น FP คือหัวปากกาคอแร้ง หรือ Fountain Pen นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ที่ว่าเป็น ball pen นะครับ ก็คือปากกาลูกลื่นนะครับปากกาหมึกซึมตัวนี้เป็น rollerball นะครับ มาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับกล่อง limited สีนานๆทาง Parker จะทำทีนะ แล้วก็มาพร้อมถุงด้วยเห็นไหมครับ ถุงก็สวยงามมากเลยนี่ นี่รีไซเคิลได้นะครับ เป็นทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมจะให้ดูตัวนี้นี่สองตัวผมก็จะดึงออกมาก่อนแล้วกันนะ เป็นตัวสวยงาม วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปากการุ่นนี้คือปากกาเป็น rollerball นะครับ เป็น R ชื่อ IM นะครับ ตัวนี้เป็น IM รุ่นใหม่ไหมครับ ด้ามคลิปมันจะสวยนะครับ โลโก้ได้สีทองสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นะครับ ปากกาเปิดแล้วปุ๊บก็คือเปิดปลอกเห็นไหมตัวนี้เป็น metal เป็นโลหะนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นพลาสติกไปแล้วนะครับ ต้องจากรุ่นเก่าๆนะครับ จะเป็น โลหะนะครับ ตัวนี้คือทำแบบคล้ายๆรุ่นพรีเมียมนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น limited ไปแล้ว หัวหมึกก็เป็นนี่ฟอร์ฟรันนะครับฝรั่งเศสนะครับ rollerball นะครับตัว M ไซส์ M นะครับ ตัวนี้ปากกาหมุน ตัวนี้ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหัวหมึก RB ไม่มีอุปกรณ์ metallic อะไรเลย เปลี่ยนปลอกเป็นหมึกซึมธรรมดาแล้วก็ปลอกเนี่ยอยู่นี่ครับ ปลอกก็ยังดี หนาน้ำหนักดีนะ จับถนัดมือใหญ่ นี่ถนัดใหญ่นะครับ ถนัดมือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงตรงนี้ที่ว่า แล้ว ตัวทำไมผมต้องเอาตัวนี้มาคู่กันเสมอ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ตัวนี้เป็นปากกาเซ็นตัวนี้เป็นปากกาเขียน เขียนลูกลื่นแล้วเขียนมาดานคือกดๆไปครับ กดๆธรรมดา แล้วเขียนสวยด้วยนะครับตรงนี้ก็ผมให้ดูแล้วกันว่า หน้าตาแบบนี้นะ นี่เห็นไหมครับ สวยงาม นี่นะครับ แล้วก็เป็น matte นะครับ เป็นด้านๆสับปุ๊บมีคล้ายๆทรายนิดนึง แล้ววิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็หมุนหัวออกแบบนี้นิดนึง นี่คือหมึก เห็นไหมครับ หมึก ball pen นะครับ เป็น ballpoint คือหมึกเป็น quick fold นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวแบบนี้นะครับ Parker นะครับ แล้วก็ข้างในจะมีสปริงที่ผมบอกมันจะมีสปริงนิดนึงอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมครับบ้องเป็นสปริง ตัวนี้เป็นหัวพลาสติกนะครับ เป็นหัว poly นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นโลหะหนักนะครับ ข้างในเป็น poly แล้วก็เคลือบด้วยโลหะหนักนะครับ หนักกันเลเซอร์ได้สีทองเหมือนกันนะครับ คือสวยงามทั้งคู่ แล้วก็จัดปากกาเป็นเซตแบบนี้ชุดเอา นี่ให้ดูนะครับ เป็นของ ตัวนี้ limited แล้วของหายากครับ เริ่มหมดแล้วครับก็สวยไหมครับ สวยงามมากเลยสีทอง ทองของจริงนะ นี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่กล่องคืน ให้ดู แล้วกล่องมันก็น่ารักนะครับ กล่องคือตัวนี้สามารถใส่เป็นแพ็คคู่ได้ด้วยนะครับ ก็คือเนื่องจากว่ามีตัวสอดใส่2อันนะ นี่ จะใส่กล่องเดียว2คู่ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือแพ็คคู่เลย ผมให้ดู แล้วก็ตัวกล่องครอบก็สวยงามแม่ Parker นี่นะครับ วันนี้ก็จบไปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ